และนี่คือเจ้า marmot ฮะ สัตว์เลี้ยงที่เป็นกระแสเรื่องมีมนะทุกคนจำได้ไหมฮะ ซึ่งคลิปนี้ที่ผมจะมารีวิวเลยครับว่าเจ้า marmot เนี่ยความสามารถเนี่ยมันโหดขนาดไหนแล้วก็มันได้ของอะไรบ้างนะทุกคน ซึ่งความสามารถของ marmot เลยนะทุกคนทุกๆ 8 นาทีถึง 9 นาทีนะครับน้องจะขุดโพรงดินนะผมลงไปในดินนะครับพร้อมกับซ่อนตัวครับผมซึ่งซ่อนอยู่ในโพรงนะครับซึ่งเราเนี่ยต้องวิ่งหาน้องครับผมและเราเนี่ยมีโอกาสได้รับรางวัลที่เกี่ยวข้องนะครับส่วนรางวัลจะมีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับใครสนใจไก่ตันนะผมแนะนำนี่เลยครับผมมองยูเกมเซ็นเตอร์บอกเลยนะครับผมว่าดีจริงๆฮะสิ่งที่เราจะได้จาก marmot นะครับมีดังนี้ครับโถหิ่งห้อย 1-3 อันว่าวใบเมเปิล 1-3 อัน โคมลอย 1-3 อัน เครื่องเป่าใบไม้ 1-3 อัน น้ำเชื่อมเมเปิล 1-2 อัน แล้วก็ลูกโอ๊ก golden 1-2 อันนะครับถ้าใครได้ลูกโอ๊ก golden 2 อันนี่ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะทุกคนโอกาสได้น้อยนะครับแต่ถ้าได้มานี่คือว่าคุ้มมากๆเลยนะทุกคนแต่ถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าไอเทมแต่ละอย่างเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับก็สามารถไปดูคลิปของผมได้นะผมได้รีวิวมาให้แล้วนะครับและตอนนี้ฮะตอนนี้คือน้องกำลังมุดดินกันหมดแล้วทุกคนนี่ฮะ หายหมดเลยฮะเนี่ยนั่นครับมันก็จะเป็นโพรงแบบนั้นเลยนะทุกคนให้เราเดินไปเฉยๆแล้วก็ไปเหยียบไปเฉยๆนะทุกคนก็มีโอกาสได้ลูกโอ๊ก golden แล้วนะทุกคนนะบอกเลยนะครับว่า marmot เนี่ยวาง 8 ตัวไม่ไหวครับวางสัก 2-3 ตัวก็ได้นะทุกคนเพราะว่ามันเก็บไม่ทันนะก็ประมาณนี้แหละทุกคนเป็นไงบ้างครับคิดว่า marmot นี้ดีหรือเปล่าครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับทุกคน